ร้านของเราโอ้โหเขาดีใจมากเลยอะเพราะเทปเนี้ย มันคือร้านของเราจริงๆทุกเทปเนี่ยหลังๆเนี่ยมันคือร้านของติ๊กกี้ แต่เทปนี้มันคือเทป
<laughs> ร้านของเรา
อาหารป่า
ร้านของเรานะคะวันนี้ พี่เปิ้ลนะคะพาติ๊กไปทานที่ร้านพฤกษ์ธาราที่อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ สำคัญก็คือพี่เปิ้ลเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างไปจากบ้านค่ะพี่เปิ้ลบอกว่าไม่สำคัญหรอกว่า เรากินอะไรแต่สำคัญว่าเรากินกับใคร
แล้วเป็นไงบ้างอะ โต๊ะของเขาอะ
ขอร้องนะ อย่าเอาไปอีก
ร้านอื่นไม่เอาแล้วเหรอนี่เตรียมเลยนะว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเนี่ย
Test 1 2 3 4
เขาโอเคยังติ๊กกี้
โอเคมากค่ะ
เอาพร้อมยัง
เขาง่วงมากเร็ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาหาอะไรแซ่บๆให้กินได้ตื่น
โอเค
เปลี่ยนไป
เราเลยต้องมาร้านที่นี่ใช่ไหม
ร้านชื่อว่า
ครัวพฤกษ์ธารา
อาหารป่าเนี่ยนะ
ติ๊กก็ไม่เคยแบบอะไรอย่างนี้เหมือนกันเราควรจะไปนั่งที่ที่เป็นแบบว่า จิบไวน์ดูน้ำเป็นอาหารฟิวชั่นแล้วก็เป็นแบบว่าสวยๆเก๋ๆไหม
นี่ ใช่โอเคพร้อมยัง
พร้อมมานานแล้วค่ะ
วันนี้มี prop ด้วย
อุ้ยมี prop ด้วยเหรอ
อ่ะ
แล้วไง
พร้อม
คือเราจะไปปิกนิกเราจะบอกเขาว่าพี่คะพี่ไม่ต้องเตรียมโต๊ะอะไรให้หนูเลยเดี๋ยวหนูจะเข้าไปจัดเอง
ใช่เพราะว่าคอนเซปต์ร้านวันนี้ก็คือ without expectation
อือฮึ
อย่าคาดหวังมันไม่เกี่ยวกับว่าเรามากินอะไร
แต่เรา
เกี่ยวกับว่าเรามากินกับใครและเรากินอย่างไร
อันนี้ชอบนะ
ไป
ไป จัดโต๊ะเลยเหรอ เราต้องจัดโต๊ะเองด้วยเหรอเขาจะไม่มีจานช้อนส้อมให้เราเหรอ
จะไม่ใช้ของเขา
ฮะจริงเหรอเขาจะว่าเราไหมอะ
ขออนุญาตแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออ้อย เป็นเจ้าของร้านอาหารครัวพฤกษ์ธารา ร้านอาหารพี่จะขายพวกปลาแม่น้ำกุ้งแม่น้ำค่ะ แล้วก็มีอาหารป่าด้วย
ติ๊กจะต้องจัดโต๊ะจัดแจกันด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ติ๊กไม่มีความรู้นะเรื่องนี้
ไม่เห็นต้องมีความรู้เลย
จัดตามจินตนาการ
ใช่
โอเคงั้นพี่อย่ายุ่งติ๊กจัดเอง
พี่ต้องการสไตล์ฝรั่งเศสอาเลโชลี
L A Shirley
อาเลโชลี
แลบลิ้นมายา L A Shirley
อาเลโชลี
ติ๊กชอบจัดดอกไม้มากพี่รู้ปะ
อ่ะงั้นเอาไป
แต่ติ๊กไม่เคยจัดนะ ติ๊กอยากเปิดร้านจัดดอกไม้
ฮะ โอเค อ่ะตัวเองเขาต้องการจัดดอกไม้แบบมาธาสจวต ฮะ นี่เขาไม่ได้เรียกจัดดอกไม้ติ๊กกี้
มาท่าก็จัดอย่างนี้แหละ
แต่ต้องเอาใบข้างล่างมันออกหน่อยมันจะแบบฟูฟู เออ อ่ะ อันนี้
เฮ้ยสวยอ่ะช่างเหมือนกับลาฟอร่าเลย
เออ
โอ้ย
อ่ะเฮ้ยชอบอ่ะ รื่นรมหน่อยดิตัวเองก็ทำทีละก้านดิ
ศิลการมาช้าเปล่าวะ เฮ้ยสวยมากค่ะคุณโอ้ยสวยสวยสวย
นี้ อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ไง ติ๊กกี้
ว่าไง
เราพร้อมที่จะดินเนอร์หรือยัง
พร้อมแล้วอยากสั่งมากตอนนี้หิวมาก
อาหารฝรั่งเศส
อาหารอะไรก็ได้ไหม
เป็นพระเอกของทางร้านเลยนะ ก็จะเป็นปลาซาดิสค่ะ คือรสจะแซ่บจัดจ้าน
พี่ ปลาซาดิสใส่จานนี้
ซาดิสค่ะ
ป้าชูชีค่ะพี่ใส่จานนี้
ค่ะ ค่ะ รอสักครู่นะคะ
เขาอยากรู้ว่าแล้วมันจะมีกี่คนว่ามาจัดโต๊ะอย่างนี้
ไม่มี
ในโลกนี้อะนะ
ถูกถ้ามีแล้วคนคนนั้นชวนติ๊กไปออกเดทอะติ๊กก็คงไปครั้งเดียวอะ เขาต้องเต้นด้วยเหรอ
เต้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียงโดดเพราะตอนนี้มันมีเรือเทค
ตอนนี้มีเรือเทคเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องอินกับบรรยากาศเราก็จะ
ไปแต่นิ้ว มันมาก ร้องเพลงฝรั่งเศสสู้กับเพลงเรือเทค
เอเดแมงมาแตงปฏิกักซองอีตัวคาดองเตโชซง
นี่เขาลงทุนเยอะไปปะ
เยอะมาก
เริ่มจากปลา Fifty Shades of Grey
ถูกปลาซาดิสมาแล้ว
โอ
นี่ค่ะ
้
คือมันจะซาดิสเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ต้องลองทานดู
โอเค
อือหือ อือหือ
อร่อยว่ะ
เอออร่อยมาก
อร่อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับความรักปะ
อ่าฮะ
ทำอะไรต้องทำให้สุด
อืม
เปรี้ยวให้สุดเผ็ดให้สุด จัดให้สุด
อืม
แซ่บให้สุดอันนี้คือแซ่บมากคือถ้ามีความรักแล้วอะทำให้สุด ดีไม่ดีว่ากันทีหลังแต่รับรองว่าถ้าเกิดทำให้สุดอะยังไงมันก็ต้องดีอย่างนั้นเนี่ย คือรู้เลยว่ามันรสชาติมันสุดอะ
ก็คือเผ็ดไม่ได้กว่านี้แล้วคือมันเผ็ดที่สุดแล้ว
ถูกต้อง
เปรี้ยวไม่ได้กว่านี้แล้วมันเปรี้ยวที่สุดแล้ว
ใช่
ฉันดีไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะฉันดีกับเธอที่สุดแล้ว
ก็คงประมาณนั้นแหละ
เมนูต่อไปก็จะเป็นฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน มันเด็ดตรงที่ว่ารสชาติค่ะ จัดจ้านแซ่บเผ็ด
เหมาะสำหรับกินกับข้าวแต่เรา
เราไม่กินข้าว
จุดเด่นอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ
ที่ไหน
พริกแกงมันเป็นพริกแกงโบราณ
ที่เขาหวงสูตรมาก
เอาเลย
ดีงามอ่ะคือรสชาติถึงความเป็นกะทิรสชาติถึงเครื่องแกงเนี่ยมันถึงเลยอ่ะ
อืม อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
แล้วตัวเองกินสองตัวเลยเหรอ
กิน2ตัววันนั้นน่ะ แต่วันนั้นติ๊กไม่ได้ตัวใหญ่เท่านี้
ทำไมของอร่อยมาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เกี่ยวกับสถานที่ถ้ายูอยากจะเจอสิ่งที่ดีอ่ะยูต้องเสาะหาเองเหมือนถ้ายูอยากจะแบบว่ามีความรักดีๆอ่ะยูก็ต้องเสาะหาคนที่ใช่กับยูเอง
อืม
ของที่ใช่บางทีอาจจะต้องหานิดนึง
อืม
อย่างอาหารเนี่ยถ้าจะให้อร่อยเราก็ต้องใส่ใจ ก็เหมือนกับว่า ใส่ใจกับคนที่เรารักเรื่องเล็กๆน้อยๆเราไม่ควรมองข้ามโต้งก็เขารักตัวเองนะ จากที่อยู่กันมา 20 กว่าปีก็ คงไม่ต้องพูดคำนี้บ่อยๆ <laughs> ค่ะ
ตัวเองชอบ คอนเซปต์รายการวันนี้ไหมอะ
ชอบ
ชอบการจัดโต๊ะจัดดอกไม้ไหม
ชอบอาหาร
<laughs> ก็คือว่าถ้าอยากไปกินร้านไหน แล้วก็อยากทำอะไรให้คนพิเศษอ่ะ ก็ให้ถือ prop อุปกรณ์ไปจากบ้านไม่เกี่ยวว่าเราจะกินที่ไหนมันเกี่ยวกับว่าเรากินกับใครและกินอย่างไร
คอนเซ็ปต์ของยูเหรอโอเค
เอ้ย
กินหกอ่ะ
เออเออเออจบตรงนี้แหละจบตรงกินหกนี่แหละ
คัด
ให้บอกเร็วไปว่า
คัดเลย
คือเขาพูดเลยเขาตั้งใจมากกับรายการนี้คือเขาทุ่มเทสุดๆเปิ้ลไม่เข้าใจเปิ้ลพูดเลย
เรื่องบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจ
เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
ก็ไม่ออกแล้วไงว่ามันไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกเรื่องเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกเรื่องในชีวิตทุกวันนี้ติ๊กยังไม่เข้าใจเลขที่พี่คูณกันใส่3ส่วน4เศษ4ส่วน8อะไรของพี่
เปิ้ลไม่เข้าใจอะไรหรอ
ไม่พูด พี่ติ๊กไม่พูด
เปิ้ลไม่เข้าใจว่าเปิ้ลตั้งใจขนาดเนี้ย คือเปิ้ลทุ่มสุดตัวเอางี้ดีกว่า
อ่าฮะ
คือเปิ้ลทำรายการนี้ไม่ทำอย่างอื่น นั่งตัดอะคือ5วันอะต่อ1เทปทุกๆคัดอะตั้งใจทุกคัดทุกๆเทปตั้งใจทุกเทป
ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ไม่มีแบบหลุด ทำไมความตั้งใจอะมันถึง ไม่ได้รับผลของความตั้งใจ